อ่า
แขนออกมาแล้วโบกแท็กซี่แล้ว
ต่อจากนั้นก็
โทรยังอ่ะ เดี๋ยวแม่โทรให้พี่โมเปลี่ยนให้เพราะว่าครูแต๊กกำลังสอนเนี่ยถามหายมาใหญ่เลย
เออไม่หายไม่หาย
ไปจะไปทำไมแล้ว
ลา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 
นี่
ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วย
อัน
จับกันไปทำไม
เอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวา
บิดเอวค่ะบิดเอวค่ะ
เออเปิดเองด้วย
บิดบิดบิด
บิดเอว20
บิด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  บิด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 
หนูไม่อยากเก็บ
ลาลา ลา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 
มันมักหรอแม่
โอ้กราฟเป็นนี้โอ้โหเมษาเมษาบิดหน่อยแล้ว
ต่อไป
เออเรื่อง
ท่าปั่นเสือหมอบ
อ่ะปัดเสือหมอบเตรียม
ตัวลง เตรียมปั่น
อาจารย์ซื้อมาจะทำไง
เสือหมอบ
ปั่นปั่นสองขาปั่นปั่น
ไป
เออเดี๋ยวไปแล้วเออเออ
แม่มันมัก
โอ้ปั่นปั่นปั่น
ปั่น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 
แต่บ้าง
ลาลาลา ลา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  ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกัน ในวันนี้
โอ้ไนท์ปั่นดีมากเลยไนท์ปั่นดีมากเลย
ยังไงก็ ไปไหนไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก
ค่ะอนุญาตไปปัสสาวะค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตพักครับ
จบทีจบทีโอ้โห โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
เออน้องมันเตรียม แล้ว
โอเค
เนี่ยน้อง
ได้เหงื่อไหมคะได้เหงื่อไหมคะ
เตรียมให้แล้วค่ะ
ได้เลยครับ
ได้เลยก่อนนั่ง
ไม่ได้
เพราะว่าอากาศเย็นใช่ไหมอากาศเย็นใช่ไหมคะลูก
เอาอีกรอบจังอ่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะให้อีกรอบแต่เรามาเริ่มเรียนกันก่อน ใครไม่มีหนังสือโชว์หนังสือก่อนเร็ว
แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวครูแต๊กเขียนก่อน
ร้อย
เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกัน เปิดไป
แต่ค่ะหนูไม่ได้
ใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไรลูกเรียนตามคุณครูนะคะ
หนูไม่มีครับ
ฮะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเรียนเดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้ดูให้นักเรียนดูก่อน
หนูไม่
วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมและเกมหรรษานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
สีแดงค่ะ
ได้ยินแล้ว
เออ
เอาของเพื่อนไม่ได้
นี่เปิดหน้าอะไร
เม
ฮะ
อะไรคุณครูยังไม่ได้บอกเลยเหรอ
เปิดหน้าอะไร
ครูยังไม่ได้บอก
ได้กูยังไม่ได้บอกแล้วดูกราฟทำไมปิดเสียงอ่ะ
นักคือเสียง
ไม่ได้ปิดเปิดแล้ว
กราฟเปิดเสียง
อ่ะมาเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเกมให้นักเรียนดู แล้วให้นักเรียนทายว่าคุณครู เปิดเกมอะไรให้นักเรียนดูดีนะคะ
ค่ะ
บุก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 
แต่ให้นักเรียนเปิดหนังสือไป
ขาเต้นเพลงละ
หน้าก่อน เกี่ยวกับเกมและการเล่นเกมหรรษา ใครเคยเล่นเกม
อืม
คุณครูสอนเกมอะไรไปบ้างแล้วป.1 เล่นเกมอะไรกับคุณครูแท็กไป
อืม
จำได้ไหม เกมอะไร เกมทายอะไร เราเคยทายไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอโอ้โหจริงอ่ะว่าไม่เคยเลย แน่ใจหรือว่าไม่เคย เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะ ของเราเกมนันทนาการของเราเห็นไหมคะ มันก็จะมี จากภาพ จากภาพจากภาพจากภาพที่เราเปิดหนังสือดู บ้างเอ่ยโอ้เสียงอะไรอ่ะ
แป๊บนึง
สวัสดีน้องดีมนะคะ
ค่ะเมื่อกี้ใครตดดังปูดเลยอะ
อ่ะ <laughs> อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเคลื่อนเก้าอี้
ใส่ร้ายเพื่อนอีกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปให้ดูให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปนะคะ
ดังปลูดเลย ค่ะ
ครับ
เห็นไหมเอ่ยเห็นคลิปไหมคะ
ผมตดดังปลูดเลย
เห็นคลิปไหม ใครที่ยังไม่ได้ปิดไมค์นักเรียนปิดไมค์ได้นักเรียนปิดไมค์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะถามนะตั้งใจดูนะ
การฝึกการเคลื่อนไหวพื้นฐานในเด็ก ทั้งทักษะการเดิน วิ่ง กลิ้ง กระโดดนั้น อาจารย์ผู้สอนสามารถนำมาประยุกต์เป็นเกมให้กับเด็กๆได้ด้วยค่ะ
เอ๊ะน้องไมค์เรียนหรือคุณแม่เรียนคะเนี่ย
งั้นเรามาดูตัวอย่าง 12 เกมสนุกสนุกกันดีกว่าค่ะ อุ้ยอยากเล่นจังเลยค่ะ เกมที่1วิ่งเก็บมาบวกค่ะ
เกมนี้เด็กๆแต่ละทีมจะต้องแข่งกันวิ่งไปหยิบลูกบอลที่มีคะแนนต่างๆ มาบวกรวมกันให้ได้ผลรวมตามที่กำหนดไว้ค่ะ จึงต้องเตรียมลูกบอลไว้หลายๆชนิด ชนิดละหลายๆลูก แล้วกำหนดคะแนนให้กับลูกบอลแต่ละชนิด และตั้งตัวเลขผลรวมที่ต้องการไว้ด้วยค่ะ การเล่น ให้เด็กๆในทีมสลับกันวิ่งไปหยิบลูกบอลให้ได้ผลรวมตัวเลขตามที่กำหนด ทีมใดครบตามที่กำหนดก่อน ถือเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ
เกมที่2เขียนเลข8และส่งต่อ
ลูกบอล ลอดระหว่างขาของทีมจนเจอเลข8นั้นส่งลูกบอลต่อให้คนถัดไปแล้วนั่งลง ทำเช่นนี้จนครบทุกคนค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หยิบบอลแล้ววิ่งส่งต่อค่ะ
เดี๋ยวครูจะเอาเกมในเนี้ยไปเล่นกับนักเรียนอาทิตย์หน้า
บอลไว้ ระหว่างขา และเดินไปข้างหน้า
ถ้านักเรียนคนไหนยังบอกว่าเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นนะโดนแน่ๆเลย
เมื่อถึงจุดหมายที่กำหนด ให้กลิ้งบอลกลับมาให้คนถัดไปแล้วนั่ง
โอ้
ทำจนครบทั้งทีมค่ะ
ตรงไหน นี่เตรียมนะเปิดสุขะนะ
เกมที่4ดึงบอลด้วยฝ่าเท้าถอยหลังค่ะ
ครูตั้งใจเรียนนะครู ตอบเขาด้วยนะ
ให้ผู้เล่นแต่ละทีมแข่งกันสลับเท้า ดึงบอลถอยหลังจนถึงจุดหมาย จากนั้นใช้มือทุ่มบอลข้ามศีรษะให้สมาชิกคนถัดไปในทีม ทำไปจนถึง
ชาบูเปิดเองไง
987ที่
หาหนึ่ง
อะไรครับ
ไม่มีอะไร
จะเรียกไหมไม่มีอะไรจะเรียกไหม
อยากเรียก
ปันเดิง ว่าไง กาฟี่
หาหนึ่ง หาหนึ่ง
ว่าไงกาฟี่ ว่าไงกาฟี่
คนแรก
อะไรกราฟปี้
อะไร
ได้
อะไรอะไร
กราฟปี้
ไป
เอ๊ะแหละขาปี้
แล้ว ไอ้นี่ไปไงอ่ะ
กราฟ
ใครโทรมา
ผู้เล่นคน
เองนั่นแหละ
ฟี่
มาใหม่
เองนั่นแหละ
ปิดไมค์ด้วยครับ
กราฟแหละ
พร้อมทั้งนั่ง
ด้วย
ไม่
เองนั่นแหละ
ไม่
ออกมาเรื่อยๆจนถึงผู้เล่นคนแรก
ไม่หมวยหน้าปักซอย
โอ้โห
เมยหน้าปักซอย
เสียงใคร
ขอนะอย่าขอบ่อยนะ
เสียง เสียงใครเนี่ย
ใครเลยโดนเลย พูดอย่างนั้นได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยพูดด้วยเพราะ
นำลูกบอลมาไว้ระหว่างหลังของทั้งสองคน แล้วเคลื่อนที่ไปยังจุดหมาย โดยไม่ให้ลูกบอลหล่นนะคะ
เดี๋ยวนักเรียนต้องดูเกมไว้นะคะ
เมื่อถึงจุดหมายแล้วให้คนใดคนหนึ่งหันหลัง
ถ้าคุณครูเปิดเทอมแล้วคุณครูไปสอนนักเรียน
กลิ้งบอลลอดขาให้ผู้เล่นคู่ถัดไป
จำเกมไม่ได้นะโดนแน่ๆเลย
และนั่งลง ทำแบบนี้จนครบคู่
เห็นไหมใครทำได้เนี่ย
เกมที่7กบหนีบบอลกระโดดค่ะ
กบหนีบบอลกระโดด มี7เกมแล้วนะคะ
ให้ผู้เล่นหนีบบอลไว้ระหว่างขา พร้อมกระโดดไปข้างหน้า เมื่อถึงจุดหมาย ให้จับบอลส่งให้ผู้เล่นคนถัดไป และนั่งลงค่ะ
เกมที่8สลับส่งบอลกระดอนพื้นค่ะ
สลับส่งบอลกระดอนพื้น
ตั้งแถวตอนสองแถว หันหน้าเข้าหากัน ยืนให้มีระยะห่างประมาณ 3 เมตรค่ะ
เดี๋ยวคุณครูถามนะว่ามีกี่เกม
วิธีเล่น ให้ส่งบอลกระดอนพื้นให้ผู้เล่นที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง คนที่ส่งบอลแล้วให้วิ่งอ้อมไปต่อท้ายแถว ทำแบบนี้จนครบทุกคนค่ะ
เกมที่9กอดบอล
เกมที่ 9
กระต่ายสลับส่งค่ะ
ให้ผู้เล่นถือลูกบอลไว้ระดับอก แล้วกระโดดกระต่ายขาเดียว ด้วยขาขวาไปจนถึงจุดที่กำหนด จากนั้นเปลี่ยนมากระโดดกระต่ายขาเดียว โดยใช้ขาซ้าย กลับมาส่งบอลให้เพื่อนคนต่อไป
กราฟกระโดดไม่ไหวแน่ๆเลยกราฟอ่ะ
แล้วนั่งลงค่ะ
เกมที่10ท่อนไม้ส่งบอลค่ะ
ให้สมาชิกทุกคน
ภูผาหนึ่ง
อยู่ในท่าดันพื้น
ทำได้เปล่าท่าเนี้ย
เมื่อเริ่มเกม
เนี่ยทำได้ไหมคะ
ให้ผู้เล่นคนแรกกลิ้งบอล
โอ
โดย้ใช้มือขวาส่งต่อมาที่มือซ้าย แล้วจึงส่งให้กับผู้เล่นคนถัดไป ส่งไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายค่ะ
พี่ปิ้นทำไม่ได้แน่เลยท่าเนี้ยยากพี่ปิ้นทำไม่ได้แน่ๆ เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเล่นกันนะเนี่ยจำไว้เลยเกมเล่นยังไง
เกมที่ 11 มือถือบอลกระโดดกบค่ะ
เกมที่11แล้ว
ให้ผู้เล่นย่อตัวลง ถือบอลไว้ แล้วยกขายกสะโพกขึ้น ทำท่ากระโดดกบ โดยกดบอลไปบนพื้น
ดีมทำไหวไหมเนี่ยดีมทำไหวไหมเนี่ยท่าเนี้ยลูก
กระโดดไปจนถึงจุดที่กำหนด แล้ววนกลับมาส่งบอลให้คนต่อไปในทีมค่ะ